ได้
กิน
เยอะเบาเบาไป
บ่ค่อยหลายครับ สวัสดีครับ
พี่ยูริฝากเพลงล่องมนต์น้องอยู่
ครับผมแม่ๆครับฝากเพลงลองม้วนหน่อยนะครับเพลงของน้องลีโอครับผม ฝากเลยด้วยครับ
อ่ะขอลิงก์เข้าหน่อย
หันหัวเรือน้อย เอาใจลอย
มันก็ต้นสาบอีกแล้ว
โอ้
<laughs>
กาเมกกามวนอี
ฟัง
ลองเกินเพลงมือนี้ฟังกันนะ เพลงมือนี้เมียไอเพลงเงิน เพลงมืออื่นบ่ผิด
ถ้าลองไปเพิ่นก็รู้จักเบิดไปเรื่อย
พวกคนก็รู้จักบ่เฮาก็อย่าลอง
แม่นครับ
เพราะว่าอย่าลองซ้ำกันล่ะ
น้องยูริอยากเห็นพ่อก้องครับพี่ก้องบ่อยู่นะครับ สวัสดีครับ FC สวีเดนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถางน้องยูริแป๊บนึงเด้อครับผมกินข้าวก่อน อย่ารำคาญบักหลาเด้อว่าไง
อย่ารำคาญบักหลาเด้อครับผม ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋ว EP 20ด้วยครับผมปัทมาวารินครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาให้กำลังใจ พี่ๆทีมงานโตเกียวมิวสิกด้วยครับผมกับน้องยูริครับ ราคาบัตร129บาทครับผมหรือผู้ใดอยากมาหน้างานนะครับผม299บาทครับ อิ่มแล้วครับ ผู้ชิ
กินหลายๆเด้อไอ้เด้อ ไม่เห็น
สวัสดีครับ น้องยูริให้พี่เบนซ์ยืมเงินยังคะ
สวัสดีครับมาเบิกเงินครับ อุ้ยแอร์เย็นจัง
ซื้อแล้วลูก ขอบคุณครับยูริแสดงเป็นยังเป็นจิมมี่ครับผม
ซื้อไหม
<laughs> ฝาก แม่ๆนะครับผมขอมา ติดตามว่าน้องยูริสิได้เว้าหลายบ่ครับผม
จิมมี่ไฟสิดูด
<laughs> แล้วในกลุ่มจ้าขอบคุณครับ ขอดูครูชินจังและวายุพี่ก้องกับคุณครูบอยู่นะครับ น้องอาอายมาวันไหนครับ พรุ่งนี้แม่นบ่ครับ น้องอาอายมาพรุ่งนี้ครับมื้อนี้
มื้อนี้มาทำไมมื้อนี้ ไปมาส่ง
แม่เอามาส่งครับผม
คือบ้านนางแก้มมา
เพิ่นสิมาเฮ็ดธุระนำครับเลยมาส่งครับ แม่แม่รีบซื้อบัตรกันเลยจ้าเดี๋ยวเข้ากลุ่มช้าไม่ทันจ้าแม่นครับผมก็ฟ้าวเด้อครับถ้าซื้อมื้ออื่นนะครับผมสิได้เข้าช้าเด้ครับ ซื้อแล้วนะรอดูจ้าขอบคุณครับเราในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมยิ้มหวานแท้นอขอบคุณครับ รออนุมัติอยู่ครับครับผม จิ้มลิงก์เลยนะครับแม่ๆครับราคาบัตร129 บาทครับผม จะว่าเดี๋ยวคืนสิบ่ดี คอนเทนต์นะครับ
บอกว่า แต่งกันไว้ว่าเว้าปึ๊บเนี่ยว่าคืนบ่มีแล้วก็ตัดสายเลยเด้อบอกแต่งกันไว้นั่น อันนี้ก็โจโหลอยู่ เอ้าคือบ่ตายนี่คือบ่ตัดสายวะ ก็เลยบอกคือ
อยากซื้อบัตรกลุ่มปิดค่ะกดลิงก์เลยนะครับผมแล้วก็ทักในเพจครับผมค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับผม ทักเข้าไปครับ ว่า ทักไปไหนก็ได้ว่าอัน อยากซื้อบัตรได้ไหมครับ
ซื้อบัตรกลุ่มปิดไหนจ้า
ซื้อบัตรกลุ่มปิดหน่อยครับ แล้วแอดมินเพิ่นก็สิส่งรายละเอียดมานะครับ
แกเหมือนหรอบ่อัน บัตรพี่บัตรยูริ
เบิดแล้วครับ40 ใบครับ แม่ครับเพิ่น คิดถึงทรงผมเก่าน้องยูริเด้
อีกประมาณปีหนึ่ง
แต่นี่ก็รู้สึกว่าเบิ่นเริ่มยาวแล้วครับอยากตัดออกแล้วครับ
ว่าเรื่อง
ซื้อแล้วครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้จะไปถ่ายรูปกับน้องยูรินะคะขอบคุณครับครับผม
ปากหวาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ พูดเก่งแล้วขอบคุณครับ ไม่ค่อยเก่งเหมือนไดครับผมค่อยๆฝึกไปครับ ถ้าถามแน่น้องยูริเป็นลูกครึ่งหยัง
เป็นครับ
คือคนต่างประเทศ
แม่เป็นแขก บอกคนไป แม่เป็นแขกครับ พ่อเป็นเด็กเสิร์ฟ
ครับ แม่นครับ
เอามากัน ยูริวันลูกครึ่งอยู่บ่ยูริ
แม่นครับแม่เป็นแขกพ่อเป็นเด็กเสิร์ฟครับ
แพงมาก
สวัสดีครับ น้องยู
มีอยู่นะว่า
น้องยูริร้องเพลงกุหลาบแดง
สามแสน ไม่รู้ใครจะได้ร้อง
เอา
เหรอ บอกก็เหรอ
เอาแต่ว่าก็จะให้อย่างหันมาฮอดอย่างไม่ใช่ ให้หมดเป็นเสียง
มันกระแสมาต้องมีก่อน นี่นะโดนไหลนอนไงเนี่ย
มนต์เพชรแผ่นดินค่ะ
พอกับบอก
ออกแล้ว
ให้ฟัง
ดีกันกับอ้ายเบนซ์ยัง <laughs> คอนเทนต์เลยครับ
จะเริ่มทำตอนไหนพี่เบน
อ่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับขอบคุณครับ
เป็นเพลงเร็วหรือเพลงอย่างหมอลำ
ก็คือเก่าเพื่อมันนี่ไหน กาสิว่า กาสิบ่โดนปาน ทำไมมัน7 นาที ไปแล้ว
สวัสดีค่ะและแม่ติดตามตลอดเด้อขอบคุณครับ
พี่เบนเราจะเริ่มอัดตอนไหน
พรุ่งนี้
อ้ายเบนซ์คือกินข้าวเป็นตาแซ่บแท้จ้า
อัดได้เขียนตัวทีได้แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ครับผมอย่าลืมซื้อบัตร EP 20ครับผมคลิกลิงก์เลยนะครับราคาบัตร129 บาทครับ
ส่วนมากพวกแต่ง ไม่ได้พวกออกเรียนนะ
ปัทมาวาลินครับ
พวกสร้างเรียน
เพลงไง เขาก็เพลงอ่ะ เพลงพักเพลงไหน
ไอเต็มอยู่ นี่เลยเบลนี่ยังไร
อื อันไปนั่งว่าหนูก็ว่าเรื่องเรียน ว่าก็เรื่องเรียนเราไปนั่งกินข้าวกันอยู่นั่น
แม่น ซิอันนี้นั่งไปโดนแล้ว
เขามาทำอะไร เขาเป็นคนช่าง
ฮะ เขาก็เก็บไว้นี่แหละมันเป็นราคาเขาก็เก็บ
อ๋อ
คือกันกับสื่อทองนี่แหละ
ซื้อแล้วจ้าขอบคุณครับ
เป็นคือมาพูดดีพูดดี
ขายบัตรครับเมื่อกี้ครับ
อ๋อ แล้วของมากินอีกไหม
แต่นี่ก็กินบ่เบิดเยอะ
เป็นยัง
ผมเป็นคนอิ่มเร็วครับ
กินฮอดบ้าน
เป็นคนอิ่มเร็วครับ
กินฮอดบ้านหรือเปล่า
ก็ มันก็มีนิดนึงครับสุคนครับ
เมื่อไรไปเล่นเซราบูม
ยูริใส่กางเกงเอวเท่าไหร่
เอว30ครับ30ครับผม
อยู่ดีครับมัน
คือน้อยดีแท้
ยูริใส่กางเกงเอวเท่าไหร่
ลีโอ
26
จริงไหม
ตะกี้ผมใส่28เลยจ้อยแหงเลย
ยูริ ใส่กางเกงเอวเท่าไหร่กับยูริ
เอวดีครับ พี่เลี่ยนบอกให้บอกด้วยครับ
ไม่ทำให้ดูหน่อย
เออ เหมือนเร่งเขามีไลฟ์สดบอกพี่น้องไลฟ์สดกลุ่มเปิดเรา
มือแรงมันวะครับ มือแรงมีไลฟ์สดด้วยครับ ไลฟ์สดกลุ่มเปิดครับผม
ยูริดีเดาอีกเบิ่ง
เราเป็นนะครับ
ที่กลับบ้านไปเล่นหลายมือไม่ได้ไปซ้อมร้องเพลงเลยพี่น้อง ไปซ้อมเดาใช่อัน เอื้อนสร้างน้อง
หยอกกันดีดี สวัสดีครับ เอวดีมาก
น้องยูริหน้าใสมากกว่านั้นเบื้องไหนเป็นใสคือกัน ใสมองสิเบื้อง เอ้ย อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้อง
ครับผมอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วครับผม EP 20ครับไปซ่อมแอลมาตีอยากเห็นนี่ ว่าได้
อยากเห็นต้องเห็นทั้งไหน
ไปซ่อมแอลด้วยครับ
อยากเห็นต้องเห็นอะไรอยากเห็นเอวยูริ
อยากเห็นต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วคอยเบิ่งนะครับมืออื่นนี่ครับผม
สีเดาจักเปอร์เซ็นต์
เดาแบบ100%นะครับ <laughs> ผู้ใดซื้อบัตรซื้อตั๋วนี่เห็นแท้ครับ
ส่งลงเลยป่ะ
แม่นครับ
ยังส่ง
รอในกลุ่มด้วยครับขอบคุณครับ รอในกลุ่มแล้วจ้าขอบคุณครับ ซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณครับผม ยูริกำลังสวย
อย่าง ใส่เลยนี่
เห็นไหมครับ
คืออย่างสวย ถามเบิ่งกันหน่อย อย่างสวยครับ
อีอย่างสวยครับผมเข้ากลุ่มแล้วขอบคุณครับซื้อแล้วจ้าขอบคุณครับ เข้าในกลุ่มแล้วบ่ลืมจ้า
กำไร ยังก่อน เรียกยังก่อน
กำไร สายมูเรียกทรัพย์ครับผม เข้าไปรอในกลุ่มแล้วจ้า
มืออนบอกว่าแล้วๆไปหาเด้อไปหาเด้อเสียวพาให้ก็บอกไป
ลืมครับผม เข้าไปรอในกลุ่มแล้วจ้าขอบคุณครับ
กูตาเปิดกล้องด่า เพราะแบบนี้มาเรียกเอา
น้องแจมไปโรงเรียนเหรอครับใช่ครับ
ครับผม ดูทุก EP จากฝรั่งเศส
ขอบคุณครับ
มาหน่อยกินเหรียญๆมาจองกล้องไหม ไออินเดียเหรอเนี่ย
ครับ
ที่ลูกให้บอกร้าน
กระเป๋าสแตมป์ตัวอะไรวะ
ไม่หนาเดี๋ยวไอ้มา ว่าเป็นนั่นมั้งสีขาว
เนี่ย เสื้อขึ้นน้อง นี่บอก
ซื้อทุก EP เป็นกำลังใจให้โตเกียวมิวสิคทุกคนขอบคุณครับ ครับผมผู้ใดเข้ามาใหม่อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋ว EP 20ครับผม
20เด้อลูกกูไม่ซ้ำเอ็ดเด้อ
ครับ EP 20ครับผมปัทมาวารินครับ ราคาบัตร129บาทครับผมฝากแม่ๆซื้อบัตรแหน่เด้อครับ สวัสดีครับเราในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ
อยู่ข้างบนค่ะ